สวัสดีครับท่านผู้ชม ฟุตบอลอัปเดตฟุตอัปเดตฟุตบอลนะครับ วันนี้มาอัปเดตผลบอลกับ จันตองนะครับ เเรามาดูบอล เอ เอฟ ซี Champions League นะครับ คู่นี้เตะ ห้าโมงเย็นนะครับ ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ก็เป็นอุนซานฮุนไดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของท่าเรือนะครับ เป็นรอบคัดเลือกนะครับ รอบก่อนแบ่งกลุ่มนะครับ เป็นรอบเพลย์ออฟ ปรากฏว่าท่าเรือเราต้านไม่ไหวนะฮะแพ้ไป สามประตูต่อศูนย์นะครับ อีกคู่ก็เตะ สิบเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันนะครับ วินเซนต์โกเบก็ เปิดบ้านเอาชนะเมลเบิร์นวิกตอรี่ จากออสเตรเลียไป สี่ประตูต่อสามนะครับ โหสำหรับอีกคู่นะครับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ต่อไปเยือนแดกู เอฟ ซี นะครับ โอ้โห บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ สามารถเสมอยันเสมอกับแดกู เอฟ ซี ใน เก้าสิบ นาทีได้นะฮะแล้วก็ต่อเวลา พิเศษไป หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับบุริกินะครับ โอ้โหอดีตผู้เล่นของวินเซนต์โกเบนครับ หลุดเดี่ยวนะครับ ยิงเข้าไปประตูแดกูพระออกมาพลาดนะครับ ยิงเข้าไปในนาทีที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะฮะแล้วทดเวลาบาดเจ็บอีกหนึ่งนาทีนะฮะโอ้โหจะหมดเวลาอยู่แล้วเชียวนะ จังหวะสุดท้ายนะครับ ผู้เล่นของแดกูยิง จาก เขต สิบแปด หลาเข้าไปตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหทำให้คู่นี้ต้อง ดวลกันถึงฎีกานะครับ สู้กันถึงฎีกานะครับ ครับและช่วง ยิงจุดโทษนะครับ โอ้โหน่าเสียดายจริงๆนะครับ บุรีรัมย์ของเรานะครับ ยิงเข้าก่อนนะฮะ คนแรกนะครับ และเกาหลีใต้ยิงไม่เข้าเลยนะครับโอ้โหนึกว่าจะมาทางเรานะ ปรากฏว่าอีกสองคนต่อมา สุพนัทกับธีรทรยิงไม่เข้านะครับ แล้วก็แดกูยิงเข้าอีกสองคนนะฮะ สารักยิงคนที่สี่ก็เข้านะฮะแต่ แดกูก็มายิงเข้าอีกเป็นคนที่สามคนรวดเลยนะฮะ แล้วคนที่ห้าคนสุดท้ายของ บุรีรัมย์บุริกินะครับที่ ยิงประตูได้ในเวลาเนาะแต่กลับมาพลาดจุดโทษนะโดนเซฟไปทำให้บุรีรัมย์ แพ้จุดโทษไปนะครับ สามประตูต่อสองนะครับรวมในเวลาก็ เท่าไหร่นี่สี่ประตูต่อสามนะครับอือหือน่าเสียดายแทนบุรีรัมย์จริงๆนะครับ อ่ะโอกาสหน้ากลับมาสู้ใหม่ครับบุรีรัมย์กำลังมาดีนะกำลังเซตทีมได้ดีนะครับ บอลของ อิชิอิโคชิปุ่น ฟอร์มทีมกำลังดีนะให้โอกาสเขานะฮะเขาเพิ่งมาทำนะฮะ ก็ ใช้เวลานิดนึงครับ คราวนี้เรามา อัปเดต โปรแกรมบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคืนนี้นะฮะเผื่อใคร ลืมเนาะ ก็จะเตะสองคู่นะฮะตีสามนะครับคู่แรกก็อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมพบกับเบนฟิก้านะฮะ คู่นี้ก็เสมอกันมา ที่บ้านเบนฟิก้า หนึ่งหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งหนึ่งละ แล้วก็ คู่ต่อมาก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริด เตะตีสามเหมือนกันคู่นี้บีสปอร์ตหนึ่งถ่ายทอดสดนะครับ นัดแรกก็ เสมอที่บ้านแอตมาดริดมา หนึ่งหนึ่ง เหมือนกันนะครับ ก็ นัดนี้สำคัญนะถ้าใครชนะก็เข้ารอบไปเลย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ไม่มี กฎ away goal นะครับก็นับรวมกันเลยเนาะเหมือนเตะบ้านเราก็ได้สกอร์เท่าไหร่ก็บ้านเขาก็ได้เท่าไหร่แล้วก็เอามานับรวมกันเลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบลงตรงนี้แล้วก็ไปติดตาม รอบดึกนะฮะ สำหรับใครเป็นแฟนแมนยูก็เจอกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ สำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ